สวยมาก สกายวอล์กในสวนเบญจกิติพาร์ค สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนเบญจกิตินะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาอัปเดตพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับผม ตอนนี้เวลาห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูตอนพระอาทิตย์รับขอบฟ้าว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ และช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเปิดไฟครับผม นี่ตรงเนี้ยนะครับ สวยเลยทุกคน ทุกคนจะมองเห็นพระอาทิตย์ครับผม สีแดงแบบแยงตาเลยนะครับผม ตอนนี้ ข้างหน้าเราก็จะเห็นบันแบงคอก ช่วงนี้บางวันก็หนาว บางวันก็ร้อนนะครับผม แต่วันนี้หนาวครับ อากาศค่อนข้างดีเลยทุกคนอยู่กรุงเทพมหานคร แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยว่าทุกคน แทบไม่อยากอาบน้ำเลยนะครับผม ต่างจังหวัดนี่น่าจะสักสิบ สิบสาม สิบสี่องศานะ กรุงเทพเมื่อ เมื่อคืนนี้ก็ประมาณสักสิบแปดนะครับผม สิบแปดองศา จุดนี้เป็นอุโมงค์ต้นจามจุรี สวยมากเลยครับ โอ้โห สวยจังทุกคน จุดนี้คนจะเยอะหน่อยนะครับผม เพราะว่าเขาจะมาถ่ายรูปกับพระอาทิตย์นะ ช่วงนี้ ว้าว ทุกคนสวยมาก ตอนนี้แสง แสงพระอาทิตย์คือแบบสีแดงสวยๆเลยทุกคน
มันดังมาก
นี่มีผู้คนมาถ่ายรูปกันเยอะเลย ตรงนี้ ตึกมันจะบังนะครับผม ตึกของแบงคอก อ่า บัตรแบงคอกนี่ทุกคน ตรงช่องเลยทุกคน สวยมาก เดินกันต่อทุกคน ตอนนี้หกโมงแล้วนะครับผม หกโมงเย็นละ ช่วงเวลานี้ก็ถือว่า วิวภาพบรรยากาศสวยมากครับ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เรามองเห็น บันแบงคอกได้อย่างสวยงาม นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาจะมีการ ทำตึกขึ้นไปอีกนะครับผม ซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดหรือเปล่านะ ภาพบรรยากาศอยู่บนสกายวอล์ก ในสวนเบญจกิติ พาร์ค วิวสวยมาก มันเหมือนเล่นรถไฟมากกว่าแก ขึ้นมาตรงกลางหน่อยขึ้นมาตรงกลางหน่อยมันเหมือนเล่นรถไฟอ่ะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะนะ รู้สึกว่าเขาจะมีการปล่อยน้ำเข้ามานะครับผมเยอะเลย ตรงนี้ก็จะมี บัว นะครับ บึงบัว จุดนั้นข้างหน้าก็จะเป็นลานกว้างๆนะครับผม เราสามารถ ไปนั่งได้นะครับ บางครั้งเขาก็จะมี กิจกรรมต่างๆ บอกเลยว่าภาพบรรยากาศ ดีมากทุกคน ฟีลดีมาก
มันจะซื้อที่โกนนวลแสดงว่ากูซื้อผิด
เดี๋ยวค่อยเดินกลับนะครับผม เดินกลับช่วง ค่ำๆแบบมืดๆนะทุกคน เราจะเดินกลับช่วงนั้นนะ เพราะว่าอยากให้มัน เอ่อ สอง สองช่วงนะ ช่วงนี้ก็แบบ พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับผม แต่ยังไม่มืดนะครับ อ่า ทุกคนตอนนี้ผม ลงมาข้างล่างนะครับผม ที่เรียกว่าจะ เดินช่วง มืดๆนะทุกคนข้างบนนะ แต่ว่าเปลี่ยนใจนะครับผม ลงมาเดินข้างล่างนะครับ แต่ว่ายังไม่มืดมากนะครับผม เปลี่ยนฟีลนะครับผม ข้างล่างเราก็จะมองเห็นสกายวอล์กที่เขาเปิดไฟนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้เวลาหกโมงนะ แต่ยังไม่มืดนะครับผม หกโมงสิบกว่านาทีครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงบริเวณ อ่า ต้นจามจุรีทุกคนมันจะมืดๆนะครับผม ตรงนี้มันยังสว่างอยู่ รู้สึกว่าตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วครับผม อากาศเริ่มเย็นละช่วงเวลาหกโมงนะครับผม ตอนนี้อุณหภูมิ อยู่ที่ กรุงเทพมหานครนะครับผม เดี๋ยวขอเช็คดูนิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ผมเดินมาถึงจุดนี้แหละทุกคน ก็จะมืดๆหน่อยนะครับผม ตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ คาดว่าช่วงตอนกลางคืนนะน่าจะ สิบแปด นะครับผม ภาพบรรยากาศเริ่มมืดแล้ว ใต้สกายวอล์กทุกคนมืด สวยนะ นี่ครับ สวยเลย ถือว่าช่วงนี้ก็ อากาศนะครับผมถ้าใครเปิดแอร์เนี่ย ออกมาข้างนอกนี่หนาวกว่าเลยทุกคน เข้าไปข้างในเหมือนแบบโอ้อุ่นนะครับผม อยู่ในสวนนี่เงียบสงบดีเลย แทบไม่ได้ยินเสียงรถเลยทุกคน เอาล่ะทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ